ຫຍັງ ລ້າງກະຕຸກບໍ່?
ໂດຍ
ເອົາດິນຊາຍໄດ້ລ້າງເນາະ.
ຮະ
ເອົາດິນຊາຍບໍ່ລ້າງ? ແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ได้แล้ว
ล้างมือล้างมือล้างแล้วบ่มือ
ได้แล้ว
แป๊บเดียวจ้าแป๊บเดียวขอถ่ายรูปหน้าปกก่อนถ่ายรูปเอาแบบ
พอ
ให้เอายกไปให้ตุ๊กตาน่ะบ่แม่นบ่
แม่น
แล้วเลยเนาะ
แม่น
ບໍ່ມາເລີຍບໍ່?
ตอนนี้เราบ่ได้อยู่เฮือนได้เราไปเวียงเราไปเฮ็ด
เออน้องอาเลยก็บ่ได้อยู่เนาะไปเวียงแล้ว ไปทำงานอยู่เวียง
เราย้ายแบบเบิดครอบครัวเลยนะไปเฮ็ดเวียก
แม่น
โอ้หมู่
เดือน 12นี่แหละเรากลับ
หมู่ อ๋อโอ้นี่เส้นทางไปนะ ไปเอา
เส้นทางไปตักน้ำ
น้ำกิน
คือยากระจังจากเรือนี่
ฟังแหละ
ຕາມເບິ່ງຄືຊິໄກເຕີບ ໄດ໋
พอมันเกิดจะยาใส่เรือยังจะตกฟ้าผมนำไปคือถึงนี่ไป
ตามหลังสาวเผ่ามังกรไปตักน้ำกิน
แต่ละสัญญาณมันจะ
จากไก่จากไก่เดี๋ยวไปเห็นนำกันเนาะหมดบ้านเลยไปเอาน้ำเนาะ
โดย
ย่างตามนี้แล้วเนาะ
โดย
ຂີ່ລົດບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ขี่รถได้อยู่แต่ทางยากหน่อยนึง
เออย่าง
ເອີ
โอ้ยย่างเอาซะสอง
ຍ່າງເອົາດີກວ່າເນາະ.
<laughs> น้องมิมหันมาทักทาย FC นะเพื่อนอันนั้นเลยเนาะนางงามเด้โบกมือ
<laughs> ນາງງາມເຜົ່າມັງກອງ.
หลังจากให้รับสันให้ตั้งแต่เยอะไปไหว
ตามหลังคนไปแบบนี้แหละท่านผู้ชมมันยัง
ต้นมันต้น
มันต้นบ่
ສວນມັນ ນ້ອຍເລີຍ.
บ่เป็นแล้วสำนีเลย
ชายได้อยู่บ่แบบนี้
จักสิได้ยังไรบัดนี้เนาะ
ຂະໜາດຂຸດເອົາໄດ້ເນາະ ຂຸດເອົາແມ່ນບໍ່?
แม่นจะไปสิเปีย
ເຂົ້າໄຮ່ໃຫຍ່ໝົດເລີຍເດ້ ເດ້
โอ้เสียงน้ำลอยกว้างเนาะ
ໂອ້ ເປັນຫ້ວຍ.
น้ำลอดพื้น
น้อยมันกว้าง
โอ้โหแห้งเลย บ่นี่บ่
โดยวันนี้ พลัง
นี่
หยังล้างกระตุกบ่
ตักอยู่เนาะ
เอาดินทรายได้ล้างเนาะ
ฮะ
เอาดินทรายบ่ล้าง เอาดินทรายถู โอ้เป็น น้ำออกบ่อ น้องตะเคอ สาวเผ่ามังกร ทั้งอาบทั้งกินบ่อยู่นี่
น้ำอาบ
อาบพร้อมบ่ ใส่ดินทรายแล้วถูกระตุก
เฮ็ดได้
ฮะ
น้ำบ่มา
น้ำบ่ออก
แม่
เฮ็ดได้บ่นี่
เฮ็ดได้บัดนี้
พี่ดู
ดูดเอา โอ้
โอ้
เอา
สูตรใหม่
โอ้
โอ้
เฮ็ดได้บัดนี้หาแนวมาเต็งหัวมาเลยติ เอ้มาแล้วมาได้มาปกติแล้ว
<laughs> ผู้หนึ่งจับไว้
ติงไปติงมาอยู่เนาะ
อย่ารีบวิ่ง
น้ำออกบ่อพี่น้อง
ได้แล้วเด้บัดนี้
น้ำออกบ่อ บาดออกบ่อบาดบ่ออกบ่อ
น้องกระโปง ดูดเอาเลยหมู่พวกนี้ได้น้ำกินแล้ว
น้ำบ่ น้ำบ่กันดู
น้ำบ่ออกก็ดูดเอาเนาะ
ได้แล้วมีตัวแล้ว น้ำมันเดือดในคอ จักทุกจะได้หมดแล้ว
แม่
ครบแล้วบ่
เออ แม่ไปมา แม่
มันนิ่มแล้วเนาะ
ป้าป้า ไปทำ เอ้ย ไป ไปไป
พร้อมน้ำ
ไม่ทอยเลย
น้ำออกบ่อน้ำไม่นี่ โอ้โห
แน่นะมั้ย ตามเตาทีแล้วมันจะเลย
ได้เบิดแล้วบ่น้องมิม เต็มแล้วบ่
ยัง
น้องตะเกิดเป็นคนหายให้ ความกวนลงมานี่เนาะ
เออไหวแบบนี้เนาะบัดนี้
คือบ่เอาหัวขึ้น
ไป
คือ
โคตรมันเพิ่ม
คือไหวบัดนี้ถามเพิ่นดู
น่าจะมืด
ไป เพิ่ม
น่าแน่นกว่า
เพิ่มไปมันเอาโก
น้องตะเคอได้แล้ว
ตะเกิดได้แล้วยังน้องมิม พอดีไว้แบบนี้
ไหวบ่คือกันอีกบัดนี้ เออว่าง่ายๆเอาไว้ให้มันแน่นนั่นแหละเนาะ
วิถีไทยวิถีลาว
ไปเกือบ ไป
ได้บัดนี้อ้องเอาบัดนี้
เอาบ่
ซอยกันเนาะ
เรียนกันจ้า เรียนกันจ้าสมัคร เดียวทั้งกันนี่ เด้
แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
ไม่ยอม
ล้างมือล้างมือ ล้างแล้วบ่มือ
ได้แล้ว
เดี๋ยวจะจ้าจ้า
แป๊บเดียวจ้าแป๊บเดียว ขอถ่ายรูปหน้าปกก่อน ถ่ายรูป นักบอก
บอ
นักเตอร์บอก นี่แค่นี้ก็ได้ อ๋อถ่ายนะครับ งานขาปลาเขาเมื่อย นักบ่ต้องนี่ ลุกมาเข้าเลย
มานั่งกัน
โอ้ นี่ บ่นักบ่นักบ่
วันนั่ง ไอ้ที่เรียนก็ตัด
เป็นจังไดก็มันบ่สิ้นบ่
บอ แค่ว่า
มัดบ่เข่งบ่
บ่อันนั้นกัน สายบ่เข่งบ่เท่ากัน
แม่น
โอ้
บ่ฮอดเฮือนแล้วซะ
บอเป็นหยัง
สิบ่ฮอดเฮือนแล้ว
ฮอด
<laughs>
แล้วเพิ่นว่าอองเป่าเข้ากว่านี้อีก เดี๋ยวนี้คือสิตกเนาะ
ตอนฝนตกก็บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่เรือนซื่อๆ
เอออ้ายก็มาบ่ได้คือกัน
คือมากับฝนตกคือกัน
ตอนฝนตกมันไปเหือนหมู่เที่ยวไปเที่ยวมา
ซ้ำสิอยู่เฮือนเนาะ
เดี๋ยว
ไปเฮือนเจ้าไปเฮือนข่อยอยู่หั่นแหละ
แม่น
ฝนตกหากลับมื้อ
ฝนตกเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้เนาะ
นี้ละมื้อ30กันยา
30
มื้อนี้30บ่
อื่น
30มื้ออื่นวันที่1
โอ้
เดือนใหม่แล้ว
เดือนใหม่
เดือน 10 เดือน
เดือนใหม่
10แล้ว
น้องอาเธอร์เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
สู้ๆไหวเนาะ
ไหว
ไหว
สบายเนาะ
น้องมิมเด้
คือกันหั้นแหละ
สบาย มีแต่เฮาผู้ย่างละล่านี่เนาะหอบเนาะ
<laughs> โอเคเฮาจะแวะเข้าเฮือนน้องอาเธอร์แล้วก็จบคลิปนำกันเลยเนาะ เพราะว่าเฮาสิแยกกันเด้เดี๋ยวเพราะว่า น้องๆก็แยกกันเด้
เดี๋ยว
สาธุกันฝนตกเลย
ทุกคนตก
ฝนตกบ่
บ่คือแล้วฝนตกอะไรน่ะนะ
<laughs> ไปแวะเขาหันก่อนนิดนึง แวะเขา
บ๊ายบาย
อย่าพาว
เดี๋ยวเขาไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนจะไหนรถยังเดี๋ยวเขาไป
<laughs> เข้าเทือนผู้
จ้า อ้าวหันหน้าใส่กล้องเด้อบาดนี้ กะมาส่งน้องอาเธอฮอดเฮือนฮอดซานเลย เฮือนน้องอาเธอเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องตะคือเนาะ
นั่ง
ตะเคอ
ตะเคอ
แม่นตะเคอ
ตะเคอ
โดย
กะเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เลยเนาะ
พอบ่ออกได้
<laughs> ผู้ใดก็บอก
อายอะไร
หายนี่บ่ จบแล้วเนาะ โอเคท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ใน EP หน้าขอขอบใจขอ บุญขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมแล้วก็ขอขอบใจน้องทั้งสองพร้อมเด้อ
โดย
โดย
บ่มีสุมน้องกับบ่มี EP ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สบายดีสบาย
อ่
สบายด
บ๊าย
า
ี
บาย
ขอบใจหลายๆ